พระสมเด็จวัดเกศไชโย นับว่าเป็นพระที่ได้รับความยอมรับ และเป็นที่นิยมของนักสะสมอย่างกว้างขวาง และจัดอยู่ในตระกูลพระสมเด็จที่จัดสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดไชโยวรวิหารเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท นับเป็นวัดที่เก่าแก่แต่ไม่มีหลักฐานปรากฏว่าใครสร้าง ชาวบ้านเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดไชโยเป็นเวลามานานแล้ว วัดไชโยเริ่มปรากฏชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เมื่อครั้งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นผู้อมตะเถระได้มาสร้างพระพุทธรูปใหญ่โตขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 หรือเรียกกันว่าหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิก่ออิฐถือปูนขาว ไม่ได้ปิดทอง ประทับอยู่กลางแจ้ง ขนาดหน้าตักกว้าง 8 วา 6 นิ้ว สูงสุดถึงยอดพระรัศมี 11 วา 1 ศอก 7 นิ้ว ต่อมาได้ชื่อว่าพระมหาพุทธพิมพ์ ครั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชโองการโปรดเกล้า ให้เจ้าพระยารัตนบดินทร หรือพระยาบุญรอด ที่สมุหนายกสำเร็จราชการกรมมหาดไทย เป็นแม่กองในการปฏิสังขรณ์วัดไชโยขึ้นมาใหม่ เมื่อปีกุลพุทธศักราช 2430 ในระหว่างการสร้างพระวิหารครอบพระมหาพุทธพิมพ์ ได้มีการกระทุ้งรากฝังเข็ม พระมหาพุทธพิมพ์ทนการสั่นสะเทือนไม่ได้จึงพังทลายลงมา และทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้ารับสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ทดแทนพระพุทธรูปองค์เก่า การพังทลายของพระพุทธรูปนี้เองจึงได้พบพระพิมพ์เนื้อผงขาวทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นจำนวนมาก เรียกว่าสมเด็จวัดเกศไชโย และเป็นที่ยอมรับและเชื่อกันว่าเป็นพระเครื่องที่ท่านเจ้าพระคุณทรงสร้างและบรรจุไว้ โดยมีทั้งพิมพ์ 7 ชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น และ 3 ชั้น ตามบันทึกของพระยาทิพโกษาหรือพระยาสอน ซึ่งได้บันทึกจากการบอกเล่าของธรรมถาวรจันทโชติ ซึ่งเป็นสามเณรที่ช่วยท่านเจ้าพระคุณตำผงเมื่อทำพระสมเด็จในขณะนั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2409 ที่วัดระฆัง และนำไปบรรจุกรุที่วัดไชโยวรวิหารในเวลาต่อมา วรรณะของพระสมเด็จวัดเกศไชโยนั้น มีลักษณะเป็นสีขาว สีขาวขุ่น และสีขาวอมเหลือง ในลำดับต่อไปเชิญท่านสมาชิกพี่น้องรับชมการบรรยายได้เลยนะครับ ขอกล่าวคำสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมาชิกทุกท่าน จะขอกล่าวไว้ตรงนี้นะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์7ชั้นมีมากมายหลายพิมพ์ แต่จะขอยกตัวอย่างพิมพ์นิยมสูงสุดเพื่อมาบรรยายในวันนี้นะครับ เรามาชมจุดแรกกันเลยนะครับ ลักษณะมุมกรอบแม่พิมพ์ทางด้านซ้ายมือของเราจะมีพุทธลักษณะคล้ายชายธงนะครับ ซึ่งจะทำให้กรอบทางด้านขวาโยตามไปด้วยนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมใบหูขององค์พระนะครับ ลักษณะใบหูซ้ายขององค์พระจะมีความยาวกว่าใบหูทางด้านขวาเล็กน้อยนะครับ ลักษณะใบหน้านั้นจะเป็นทรงกลมนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกับพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับ ซึ่งเป็นรูปไข่ และจะนำมาบรรยายในลำดับต่อไปนะครับ เรามาชมพุทธลักษณะลำตัวขององค์พระกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ปลายเส้นขอบลำตัวทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เขาจะบิดเข้าในเล็กน้อยนะครับ และเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมพุทธลักษณะของแขนกันบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องสังเกตนะครับ ต้นแขนทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เขาจะมีขนาดใหญ่กว่าทางด้านขวาขององค์พระนะครับ ลักษณะหัวเข่าซ้ายขององค์พระจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมองดูแล้วเป็นมิติมากนะครับ และเป็นพุทธศิลป์ที่งดงามเหลือเกินนะครับ ต้องขอชื่นชมโบราณจารย์ท่านผู้แกะแม่พิมพ์ถวายจริงๆครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมฐานขององค์พระกันต่อนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ให้เพื่อนๆพี่น้องสังเกตฐานชั้นที่4นะครับ จะไม่เหมือนฐานชั้นอื่น จะเป็นเส้นตรงครับ จะไม่งอปลาย เรามาชมฐานชั้นสุดท้ายกันต่อนะครับ ลักษณะปลายฐานเราจะวิ่งชนเส้นซุ้มนะครับ และทางด้านซ้ายมือของเราเขาจะปรากฏเป็นเนื้อเกิน แทบจะเห็นทุกองค์นะครับ ของบล็อกแม่พิมพ์นี้ ในลำดับต่อไปเรามาชมขอบข้างขององค์พระกันต่อนะครับ เพื่อนๆพี่น้องครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ให้สังเกตพื้นที่นอกกรอบแม่พิมพ์ขององค์พระนะครับ ลักษณะปลายกรอบจะเทลาดลงทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางจะโก่งตัวขึ้นเล็กน้อย ในลำดับต่อไปจะพาเพื่อนๆพี่น้องไปชมแม่พิมพ์พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันกันต่อนะครับ และจะขอยกแม่พิมพ์ที่นิยมสูงสุดเพื่อมาบรรยายในครั้งนี้นะครับ เรามาชมจุดแรกกันเลยนะครับ ลักษณะใบหน้าขององค์พระนั้น มองดูแล้วเขาจะคล้ายรูปไข่นะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับพิมพ์7ชั้น ซึ่งเป็นทรงกลมนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมพุทธลักษณะใบหูขององค์พระกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ใบหูทางด้านซ้ายขององค์พระเขาจะมีความยาวมากกว่าใบหูทางด้านขวาขององค์พระนะครับ ซึ่งมองดูแล้วคล้ายใบสีนะครับ เรามาชมลักษณะคอกันต่อนะครับ เขาจะเป็นแท่งคมชัดเจนนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมพุทธลักษณะของลำตัวองค์พระกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเส้นข้างลำตัวขององค์พระนะครับ ทางด้านซ้ายเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งเล็กน้อยนะครับ จะไม่เป็นเส้นตรงเหมือนทางด้านขวาครับ และบริเวณพื้นที่ในลำตัวขององค์พระนะครับ จะมีลักษณะสโลปทอดยาวจากบนลงล่างนะครับ และเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมหัวเข่าขององค์พระกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องสังเกตนะครับ หัวเข่าซ้ายขององค์พระเขาจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมฐานขององค์พระกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องสังเกตนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์เส้นไว้ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าองค์พระจะนั่งไม่ตรงฐานนะครับ จะนั่งชิดมาทางขวามือเราเล็กน้อย จึงทำให้ฐานชั้นที่6หรือว่าฐานติดกับองค์พระ ยื่นเลยออกจากหัวเข่าเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเรามาชมฐานชั้นแรกกันต่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตปลายฐานนะครับ ทางด้านขวามือของเราตามที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้ จะมีลักษณะเป็นเส้นแตกเล็กน้อย หรือนักนิยมเรียกว่าหางแสงแซวครับ และเส้นที่ปรากฏด้านล่างของกรอบองค์พระนั้น นักนิยมเรียกว่าเส้นวัสนา ซึ่งบางองค์ก็ติดชัด บางองค์ก็ติดลางๆ ขึ้นอยู่กับการกดแม่พิมพ์ในขณะนั้น ในลำดับต่อไปเรามาชมลักษณะเส้นซุ้มนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องโปรดสังเกตนะครับ ตามที่ผมทำสัญลักษณ์วงกลมไว้ ถ้ามองไปใกล้ๆ หรือมองผ่านกล้องส่องพระนั้น เขาจะมีลักษณะเหมือนหัวกอไก่นะครับ บางองค์ก็ติดชัด บางองค์ก็ติดลางๆครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมแม่พิมพ์นิยมอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์6ชั้นอกตลอดครับ เรามาชมจุดแรกกันเลยนะครับ ลักษณะกรอบแม่พิมพ์ทั้งด้านบนขวามือของเรานะครับ ซึ่งจะมีลักษณะมองดูแล้วคล้ายชายธง บางองค์ก็หางยาว บางองค์ก็หางสั้น ในลำดับต่อไปเรามาชมลักษณะใบหน้ากันต่อนะครับ ซึ่งใบหน้านั้นจะมีลักษณะเรียวเล็กกว่าพิมพ์อกตันนะครับ ในส่วนพระเกศนั้นวิ่งยาวจรดซุ้มครับ โดยลักษณะใบหูนั้นจะกางยาวออกทั้งสองข้าง และปรากฏเส้นแนวตั้งตามลูกศรที่ผมชี้ไว้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ลำดับต่อไปเรามาชมคอองค์พระกันบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ต้นคอขององค์พระเขาจะมีขนาดเล็กกว่า ลำคอด้านบนที่ติดกับใบหน้านะครับ และเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ เรามาชมพุทธลักษณะหัวไหล่กันต่อนะครับ ลักษณะหัวไหล่นั้นเขาจะเป็นเส้นตรง และมีเส้นขีดเล็กๆใต้ต้นแขนทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ ซึ่งเป็นจุดสังเกตเล็กๆอีกจุดหนึ่งที่จะต้องนำมาพิจารณานะครับ ไปชมพุทธลักษณะลำตัวกันต่อนะครับ ซึ่งลำตัวขององค์พระนั้นจะไม่ปรากฏหน้าอกนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของพิมพ์นี้พิมพ์6ชั้นอกตลอด ให้เพื่อนๆพี่น้องสังเกตเส้นลำตัวนะครับ ลักษณะปลายเส้นลำตัวทั้งสองข้าง เขาจะตวัดไปทางขวามือขององค์พระนะครับ เรามาชมจุดพิจารณาในข้อต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน จะปรากฏเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่ง ระหว่างมือทั้งสองข้างองค์พระนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมพุทธลักษณะหัวเข่าขององค์พระกันต่อนะครับ เพื่อนๆพี่น้องโปรดสังเกตนะครับ หัวเข่าทางด้านขวาขององค์พระจะมีลักษณะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากหัวเข่าทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เรามาชมฐานองค์พระกันบ้างนะครับ ฐานชั้นที่1และฐานชั้นที่2ทางด้านขวามือของเรา ลักษณะปลายฐานนั้นเขาจะมีความยาวเท่าๆกันนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมขอบข้างกันต่อนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ซึ่งบางองค์ก็ปรากฏการฝนขอบข้าง และบางองค์ก็ไม่ปรากฏการฝนขอบข้าง ขึ้นอยู่กับวาระในการสร้างนั้นๆ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมการบรรยายในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดีนะครับ